สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิตซูสายไหม by เซลแอนนี่นะคะ วันนี้แอนนี่ขอเอาใจสายลุยกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ พี่ใหญ่ของเรานะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นนาทีทองนะคะ กับพี่ Mitsubishi Triton ในรุ่น Ultra นั่นเองนะคะ ราคาค่าตัวของพี่เขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองนะคะ โปรของแอนนะคะ วินาทีนี้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่งบน้อยนะคะ เอาไปเลยส่วนลด สองแสน บาทนะคะ หรือจะเลือกรับในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ หรือจะเลือกเป็นแบบว่าออปชั่นจัดหนักจัดเต็มจัดเต็มทั้งคันเหมือนพี่คนนี้ก็ได้นะคะ และอีกหนึ่งโปรนะคะ อย่างคันนี้ที่แอนนี่จัดให้นะคะ ส่วนลด สองแสน ยังไม่พอค่ะ แอนนี่จัดออปชั่นจัดใหญ่จัดเต็มให้แบบนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวแอนนี่พาพี่ๆมาชมนะคะว่านอกจากส่วนลด สองแสน แล้วเนี่ย แอนนี่แต่งอะไรให้กับพี่ท่านนี้บ้างนะคะ มาค่ะ แอนนี่ขอเริ่มต้นในส่วนของชุดแต่งในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยแล้วกันนะคะ ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือสกู๊ปฝากระโปรงหน้านะคะ ติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เสริมด้วยโลโก้นะคะ Mitsubishi สีแดงนะคะ คิ้วตัว C ไฟหน้านะคะ เป็นแบบสีดำเงานะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตทรง Victor นะคะอันนี้ก็คือแต่งให้รอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวในส่วนของด้านข้างนะคะ เสริมความเท่เสริมความหล่อให้กับนี่เลยค่ะ ซุ้มล้อจาก Victor เหมือนกันนะคะ ลายซุ้มล้อของเขาจะเป็นเอกลักษณ์นะคะ ดูดีๆแล้วเท่นะหล่อไม่แพ้ใครนะคะต่อมานะคะ เพิ่มเติมในส่วนของล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ ตัวนี้อันนี้มีให้พี่ๆเลือกนะคะว่าอยากได้เป็นแบบไหนลายไหนสีอะไรก็แจ้งแอนนี่ได้เลยนะคะ เป็นคิ้วประตูหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของแผงกันกระแทกตรงประตูนะคะ ทั้งหมด สี่จุดสี่ ตำแหน่ง สี่ บานนะเนาะพูดง่ายๆ ตัวนี้ก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยนะคะ เบ้ากันรอยมือเปิดประตูเป็นสีดำด้านนะคะ สลักโลโก้นะคะคำว่าไทรทันนะคะ ตัวนี้โลโก้ของเขาเป็นสีแดงนะคะ ให้ดูใกล้ๆว่าสีดำตัดกับตัวรถสีขาวมีสลักโลโก้สีแดงทำให้รถของเราดูเท่ดูพรีเมียมขึ้นมานะคะ แค่นี้ยังไม่พอนะคะ เพิ่มลวดลายกับสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ลายโคนนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆอยากได้ลายไหนแจ้งแอนนี่ แอนนี่จัดให้นะคะ อยากให้มันเป็นแบบไหน อยากออกมาแบบไหนก็แจ้งแอนนี่ได้เลยนะคะ ฟิล์มเหมือนเดิมค่ะ เป็นฟิล์มเซรามิกนาโน เป็นแบรนด์ Ultimate นะคะ ตัวนี้เป็นเซรามิกแท้นะคะ รับประกันอยู่ที่ สิบ ปีนะคะ คิ้วกันศาสตร์นะคะ ตัวนี้สลักคำว่าไทรไทรทันนะคะ ทั้งหมด สี่จุดสี่ ตำแหน่งนะคะ เพิ่มความเท่ความสปอร์ตขึ้นมานะคะ ด้วยราวหลังคาตรงนี้นะคะ เป็นชุดแต่งเพิ่มเติมนะคะ ดูดีๆก็คล้ายๆกับตัว Athlete นะ เป็นตัว Ultra แต่ได้รูปทรงเหมือน Athlete นั่นเองนะคะ roll bar ของ Outlander นะคะ ตัวนี้เป็นชุดเหล็กอย่างดีนะคะ นี่เลยข้างๆมีคำว่า Outlander สีแดงนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ มาพร้อมกับนี่เลย liner นะคะ จากมิตซูบิชินะคะ เป็นของแท้นะคะ ตัวนี้ให้ชมเลยนะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งจุดนะคะ ที่แอนติดตั้งให้เพิ่มเติมนะคะ นี่ก็คือฝาครอบถังน้ำมันนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ เป็นลายรังผึ้งนะคะ ที่มาพร้อมกับโลโก้ค่ะว่าไทรทันตัวนี้เป็นสีแดงนะคะ พี่ๆเห็นไหมว่าพอรถเป็นสีขาวตัดด้วยลวดลายหรือสีดำนะคะ และมีลูกเล่นสีแดงรถของเราดูเท่ไหมเท่เนาะนะคะ เราดูในส่วนของด้านนอกแล้วนะคะ เรามาดูความกว้างขวางแล้วก็ดีไซน์ของเขานะคะ ในส่วนของภายในกันต่อเลยเนาะภายในก็คือกว้างขวางนะคะ ตัวนี้อันนี้ให้ดูเลยนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอแบบใหม่นะคะ ทัชสกรีนได้นะคะ ตัวนี้เนาะระบบแอร์มีมาให้ครบเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะ ระบบความปลอดภัยของเขามีมาให้ครบเรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล้องรอบคันนะคะ ระบบ Blind Spot แจ้งเตือนจุดอับสายตานะคะ ตัวนี้ติดตั้งมาให้ครบจบในรุ่นนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะพี่ๆที่น่ารักของเซลแอนนี่หลังจากที่ได้ชมพี่ใหญ่คันนี้ไปแล้วรอบๆคันกับชุดแต่งของแถมที่แอนนี่จัดให้นะคะ โปรขอเน้นย้ำหน่อยละกันนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังลังเลอยู่ว่าเออจะซื้อดีไหมหรืออะไรยังไงก็โทรหาแอนนี่ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตอนนี้ลดราคาไม่ถึงล้านแล้วนะคะ จากราคาค่าตัวเดิมของน้องจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ตอนนี้แอนขายไม่ถึงล้านนะ กับส่วนลด สองแสน บาทนะคะ ให้ชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้ไปเลย พี่ๆเอาไหมอ่ะเป็นแอนนี่แอนนี่เอานะคะ หรือจะเน้นในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ก็แจ้งแอนนี่ได้เลยแอนนี่ก็ทำให้ได้นะคะ เงินดาวไม่พอยังไงปรึกษาแอนนี่ได้ตลอดนะคะแอนนี่ยินดีให้คำปรึกษานะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดนานแล้วค่ะพี่ๆจะสิ้นปีแล้วนะคะ จะได้มีรถกระบะนะคะ พาครอบครัวเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่นั่นเองนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังงงหรือมีข้อสงสัยยกหูโทรหาแอนนี่ได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า เก้า หก เก้า แปด นะคะ หรือจะ add ไลน์แอนนี่มาได้เลยที่เบอร์โทรนี้นะคะแอนนี่ยินดีให้คำปรึกษานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะ ที่สละเวลามารับชมแอนนี่ในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องมิตซูสายไหม by เอกโปรแรงนะคะ เป็นช่องทางเฟซบุ๊กนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ก็มิตซูสายไหม by เอกโปรแรงเหมือนกันนะคะ และช่องทางเพจประจำตัวของแอนนี่นะคะ ก็คือเพจมิตซูป้ายแดงโปรแดงแดง by เซลแอนนี่นั่นเองนะคะ หวังว่าพี่ๆจะให้เซลแอนนี่ได้ดูแลในครั้งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ